คำว่าวิธีคิดของผมหมายถึงถ้าเกิดว่าวิธีคิดของเราหรือ mindset ของเราเนี่ย มันเป็นบวกอ่ะ ผมคิดว่าทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น
ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของทุกเรื่อง ตอนนี้ถ้าความคิดดีอย่างอื่นมาหมด คิดดีกับคิดบวก บางทีก็อาจจะก็จะมีคำถามว่า โลกสวย โลกสวยไปไหมคิดบวกไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใน ภาวะปัจจุบัน บางทีทัศนคติหรือความคิดที่เป็นบวกไม่ใช่ตอบโจทย์ทุกเรื่องเสมอไปเพราะว่าบางทีบางอย่างที่เราอาจจะคิดสวยเกินไปมองโลกในแง่บวกเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะกลายเป็นช่องว่างหรือช่องโหว่ที่อาจจะนำพาเราไปสู่อันตรายก็ได้ วิธีคิดที่เป็นบวกจึงอาจจะไม่ใช่บทสรุปอะของต้นทางของการเดินทางจริงๆบางทีการมีแนวความคิดที่ดีหรือทัศนคติที่ที่มองทุกอย่างอย่างที่มันเป็นจริง อย่างมีเหตุมีผล มีสติ อาจจะช่วยทำให้เรามองทุกเรื่องได้อย่างที่มันควรจะเป็นเลือกหรือตัดสินใจหรือเดินทางต่อไปได้ง่ายขึ้นจากการที่เรารู้ความจริงยอมรับความจริงแล้วก็มีวิธีคิดที่ ไม่ได้เป็นบวกจนเกินไปหรือว่าลบจนเกินไปแต่ผสมผสานพอดีพองามเป็นจริงเป็นเหตุเป็นผล
ครับ มุมของความคิดเนี่ยมันส่งผลกับการทำงานมากน้อยแค่ไหนเช่นว่าคิดไม่ดีเหนื่อยขึ้นหรือ ทำงานยากขึ้นไหม
ก็ต้องบอกว่าความคิดนำทางทุกเรื่องเสมอเริ่มต้นจากความคิดเป็นหลักกับใครก็ตามพี่อิ๋วก็จะเริ่มที่ความคิดเป็นอย่างแรก mindset มาก่อน
บางครั้งการที่อยู่ในจุดที่วิกฤต ในจุดที่ถอยไม่ได้ในจุดที่ต้นทุนไม่มีแล้ว พี่อยู่ฟื้นขึ้นมาจาก mindset สู้ จากมุมความคิดที่เป็นบวกจากมุมความคิดที่ แพ้ไม่ได้ ไม่มีทางให้ถอยหลังชนฝา
มันมาจากความคิดแต่ว่าความคิดเหล่านั้นมันก็มาประกอบมาจากความรู้ประสบการณ์ความรักความต้องการ ที่มันมีพลังแรงกล้าเนาะมันไม่ได้นอนนอนคิดอย่างเดียวอ่ะมันเริ่มต้นเดินทางด้วยกันปรับความคิดปรับ mindset ก็จริงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะมาจากประสบการณ์ที่เราเจอมาจากความรู้ที่เราสั่งสมมาทั้งหมดกับความรักที่เรามีต่อ ผู้คนหรือความรับผิดชอบหน้าที่มันไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอะคนคนหนึ่งจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีพลังมันยิ่งใหญ่พี่ว่ามันไม่ได้มาจากแค่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเป็นองค์รวมของสิ่งเล็กๆที่ที่มีความหมายมีคุณค่าเนี่ยมันก็มาจากหลายส่วนมากอะไรเงี้ยแต่มันก็ผ่านกระบวนการคิดที่ต้องหยิบจับทุกอย่างมารวมกันจริงและบวก เพราะถ้าลบหมดแรง
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลัง ต้องเริ่มต้น
สำรวจตัวเองที่ที่ความคิดความต้องการอยากได้อะไรอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเราอะไรที่สำคัญที่สุดที่เราวันนี้ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้แล้วเราเป็นทุกข์หาให้เจออย่าหลอกตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วหาคำตอบตั้งคำถามสิ่งเหล่านี้ให้ตอบสิ่งที่เป็นจริงจริงแบบจริงๆแหละ ไปบวกกับมีทัศนคติที่เป็นบวก mindset ที่ดี คุณจะมีพลังในการที่คุณจะไปข้างหน้าจริงๆแล้วชีวิตคุณต้องการอะไร ความรู้ประสบการณ์สิ่งต่างๆรอบข้างมันมันจะช่วยทำให้คุณเลือกและตัดสินใจทำยังไงต่อไปคุณจะลงมือทำยังไงที่สุดท้ายแล้วคุณจะเริ่มต้นเดินทางไปสู่ เป้าหมายที่คุณต้องการ สู้ๆนะคะ